มันมักจะเป็นเสียงที่เราเรียกว่าเสียงนอกข้อเพียงแต่ว่ามันมีการสะท้อนมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้ยินออกมาเป็นเสียงดัง โดยปกติคนไข้เนี่ยบางคนก็มา หาเราด้วยลักษณะเสียงบางคนแค่เหยียดแขนมีเสียงป๊อกบางคนมาถึงย่อเข่าให้ดูมีเสียงป๊อกเสียงพวกนี้เนี่ยมันมักจะเป็นเสียงที่เราเรียกว่าเสียงนอกข้อคือเป็นเสียงของพวกเส้นเอ็นนะครับเพียงแต่ว่ามันมีการสะท้อนมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้ยินออกมาเป็นเสียงดังและเสียงพวกนี้ถ้าไม่มีความเจ็บปวดไม่ต้องมีการรักษานะครับเพราะว่ามันเป็นถ้าเอาจริงๆก็เหมือนเสียงของปกตินะครับเขาก็แนะนำว่าให้ไปออกกำลังกายมีการยืดเส้นเพิ่มขึ้นเป็นลักษณะนี้เท่านั้นเองครับก็ต้องทำการตรวจเพิ่มเติมแต่โดยส่วนมากแล้วเสียงที่เราได้ยินป๊อกป๊อกกันที่เราเล่นกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกระดูกครับ